สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า ฮิว กรอสวอร์เนอร์ พ่อทูนหัวของเจ้าชายจอร์จได้บริจาคเงินจำนวน 10 ล้านปอนด์เพื่อ support เหล่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ในสหราชอาณาจักร ขณะเดียวกันในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาได้บริจาคเงินไปแล้วกว่า 2.5 ล้านปอนด์หรือราว 100 ล้านบาทซึ่งเงินจำนวนนี้ได้นำมอบให้กับองค์กรการกุศลที่จัดหาอาหารให้กับครอบครัวผู้ประสบภัยและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเช่นคนตกงานเป็นต้น โดยฮิว กรอสวอร์เนอร์ได้แถลงการว่าในนามของครอบครัวผมและทุกคนในกรอสวอร์เนอร์เอสเตทอยากจะกล่าวขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อเจ้าหน้าที่ NHS ที่น่าทึ่งของเราและทุกคนที่เป็นแนวหน้าสำคัญในการต่อสู้กับโรคนี้เราอยากขอบคุณพวกคุณที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้พวกเราปลอดภัยและทำให้ประเทศดำเนินต่อไปได้ ในยุคที่ 7 แห่งเวสต์มินสเตอร์ยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าเจ้าหน้าที่ NHS ระบบดูแลสุขภาพของสหราชอาณาจักรและพนักงานหลักทุกคนจะไม่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวพวกเขามีลูกและครอบครัวที่สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากวิกฤตนี้เช่นกันเนื่องจากพวกเขาต้องทำให้พวกเราทุกคนปลอดภัยผมจึงต้องการอยากที่จะช่วยสนับสนุนพวกเขาและครอบครัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การบริจาคเงินของเราจะช่วยสร้างกองทุนครอบครัวภายในองค์กรการกุศลของ NHS Together เพื่อจัดหาอาหาร การเลี้ยงชีพ การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตที่ดีแก่พนักงานของ NHS และครอบครัว ในขณะที่วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนในตอนนี้ไปจนถึงอนาคต นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมอยากสนับสนุนในทางวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจในระยะยาวจากการแพร่ระบาดของโรค มูลนิธิของผมจะทำงานร่วมกับองค์กรการกุศลและองค์กรต่างๆที่สามารถช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้ในไม่กี่เดือนข้างหน้า ปัจจุบันสหราชอาณาจักรยังอยู่ในมาตรการล็อกดาวน์เนื่องจากได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด -19 ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว 18,476 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้วเป็นจำนวน 12,868 ราย สำหรับฮิว กรอสวอร์เนอร์ หรือฮิว ริชาร์ด ลูอิส กรอสวอร์เนอร์ ในยุคที่ 7 แห่งเวสต์มินสเตอร์ เป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลก ติดอันดับที่ 3 บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักร รวมถึงยังถูกจัดเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกในอายุไม่เกิน 30 ปี เขาเป็นบุตรชายของกราวส์ กรอสเวอร์เนอร์ ในยุคที่ 6 แห่งเวสต์มินสเตอร์ และนาตาเลีย กรอสเวอร์เนอร์ ดัชเชสแห่งเวสต์มินสเตอร์ ภายหลังบิดาของเขาเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายในปีพุทธศักราช 2559 ทำให้เขาได้รับมรดกก้อนโตจากพ่อของเขาเป็นจำนวน 10,000 ล้านปอนด์ หรือราว 430,000 ล้านบาท ครอบครัวของเขาประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของที่ดินและนักธุรกิจคนสำคัญของประเทศอังกฤษ ทรัพย์สินส่วนใหญ่มาจากที่ดินหลายร้อยเอเคอร์ที่พวกเขาเป็นเจ้าของในกรุงลอนดอน ครอบครัวของกรอสเวอร์เนอร์เรียกได้ว่ามีความสนิทสนมกับราชวงศ์อังกฤษมานาน ในยุคที่ 7 แห่งเวสต์มินสเตอร์ มีพ่อทูนหัวเป็นเจ้าฟ้าชายชาลส์ และตัวเขายังเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าชายวิลเลียม และดัชเชสเคทแห่งเคมบริดจ์ ตั้งแต่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ นอกจากนี้ ฮิว กรอสเวอร์เนอร์ ยังรับหน้าที่เป็นพ่อทูนหัวให้กับเจ้าชายจอร์จด้วย รวมถึงยังได้รับเชิญมางานสำคัญของราชวงศ์อังกฤษในหลายๆ ครั้ง เช่นพิธีเสกสมรสของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกเป็นต้น